สรุปเนื้อเรื่อง Bunda5 มิติ Cargaytrix ใครอยากดูแบบไม่สปอยสามารถอ่านได้ที่แอปริดอะไร และค้นหาบุนดามัลติเวิร์ส ตอนนี้ตัวละครทั้งสี่ได้แก่เบนเทนนิสัน บักปีเตอร์มาร์เกสัน และบุนดารามาคนถือกล้องพวกเขาเดินทางมาทะเลทรายของประเทศซาอุดิอาระเบียเพื่อถ่ายคลิปเอาชีวิตรอด พวกเขาได้โดนผีดิบโจมตี บุนดาและปีเตอร์ถูกผีดิบกัดแต่ปีเตอร์ก็ได้จัดการผีดิบนั่นลงได้ หลายชั่วโมงต่อมาเวลาตีสามนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีน้ำมันรถของพวกเขาได้หมดลงพวกเขาได้ติดอยู่ทะเลทรายนี้ โดยไม่มีน้ำและอาหารเบนได้แปลงเป็นเจ็ตเรย์และได้บินไปหาปั๊มน้ำมันที่ใกล้ที่สุด เพื่อนำน้ำมันมาเติม เช้าวันต่อมา มีชายปริศนาได้นำตัวแก้ไขเกนิทริกมาใส่ เข้ากับเกนิทริกของบุนดา เกนิทริกได้ควบคุมบุนดาให้เข้าไปทำร้ายทุกคนที่เห็น ทันใดนั้น เบนที่กลับมาจากการหาน้ำมันได้มาเจอบุนดาที่สังหารปีเตอร์ไป ทั้งสองได้สู้กันอยู่นานแต่บุนดาเป็นฝ่ายชนะ เพราะผลจากการเปลี่ยนแปลง ดี เอ็น เอ ทำให้ร่างที่แปลงดึงสัญชาตญาณดิบของเผ่าพันธุ์นั้นออกมา หลังจากนั้นเบนก็มีสภาพไม่ต่างกันกับปีเตอร์และมาร์ค จบ คลิปหน้าจะเป็นมิติไหนรอรับชมได้เลย
张牙舞爪健身操，祝您好运步步高，搂他。